ดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวนครับ วันนี้ก็มานั่ง เย็นๆนะครับตื่นนอน ไปนิดนึงนะครับนอนเพลียนะครับเพลีย ก็เลยมานั่งที่เพิงพักอาหลวงนะครับ วิถีชนคนเฝ้าสวนครับพอดีอาหลวงแกทำงานติดมืออยู่นะครับ ก็เลย มาเอาสักหน่อยวันนี้นะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ผมอาหลวงสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับหลายวันแล้วก็ไม่ได้เจอกันครับก็เลย
ครับผม ครับผม
เป็นห่วงแฟน ทุกท่านเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ต้องทำเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆครับมันไม่เยอะจนเกิน
ครับ
พอดีวันนี้ก็ต้องไปปรับปรุงเรื่องที่ทางอุทยานเข้ามา
เข้าใจที่แล้ว
ลงหลักลงอะไรให้ก็ต้องเสียเวลาเข้าไปช่วงหนึ่งแล้วก็เก็บถังมาวันนี้เก็บถังน้ำมาเผื่อว่าแรงๆผมก็ได้ใช้รถผักรถอะไรนิดๆหน่อยๆดีกว่าให้มันแรงเสาตายทีเดียวครับ
<laughs>
ก็ขอให้แฟนเพลงไอ้แฟนเพลงแล้วขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับช่องของหนุ่มพูลสวัสดิ์ตลอดไปก็แล้วกัน
ครับเดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าหลวงว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวให้อาหลวงนำไปครับผม
ครับ บางครั้งบางโอกาสผมก็อาจจะพูดเพี้ยนไปบ้างครับเพราะว่ามัน
เหนื่อยทั้งวัน
ทั้งเหนื่อยทั้งหนักอยู่ทุกวันนะ
วันนี้กินแก้วใหม่เอาแก้วมาฝากอาหลวงฮะ
นั่นแหละ บางทีก็ขุดหินไปมั่งนู่นปากบ่อผมเอาหินขึ้นมาร้อนแล้วเดี๋ยวไปดูก็ได้ครับมีหินโชว์
โอเค เดี๋ยวเดินไปดูกันว่าอาหลวงทำอะไรบ้างนะครับผม
วันนี้ก็เนี่ยทำแปลงผักอยู่พอดีครับก็เลยเก็บเศษหญ้าเอาไปทิ้งมันเยอะเลยเพราะว่าถ้าฝนตก ก็เป็นปัญหาอยู่ ผมทำจนเหนื่อยแต่ไม่ล้าไม่ท้อไม่ท้อไม่ถอยนะครับถ้าหากมี พวก แฟนๆทุกท่านยังให้กำลังใจเหมือนเดิมผมก็ต้องอุตส่าห์ทำนะครับเผื่อไว้ได้กินในครัวเรือน ไม่ได้หวังอะไรเยอะแยะจนเกินไปนะครับ
นี่ ถากหญ้าครับถากหญ้า
นี่
นะครับ
เก็บมูลหญ้าเอาไปทิ้งครับ
เราจะไม่ฉีด
จะติดไม่ใช้ยาเลยครับ ใช้แต่พวกจอบเสียมนี่แหละเป็นเครื่องมือเก่าๆดีกว่ารุ่นปู่รุ่นย่าก็แล้วกันนะครับก็ดูพวกผักพวกอะไรแตงก็เริ่มจะออกดอก
อันนี้แตงไทยครับ
แตงพื้นบ้านครับแตงไทยเนี่ยก็ ท่านทุกท่านแฟนๆคงจะรู้จักกันนะครับเนี่ยเป็นแตงที่ว่า ใช้ในครัวเรือนแล้วก็มีน้ำกะทิมะพร้าวสุดยอดเลยครับยิ่งหน้าทุเรียนอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับมันเข้าบรรยากาศกันดีๆเลยแต่มันยังไม่ออกลูกครับ ออกมาก็เน่าเพราะฝนตกเยอะครับช่วงนี้ 2-3 วันแล้ว
มี ลูกจ้างด้วยเหรอ
มีอยู่
<laughs>
นี่มะเขือเริ่มออกครับ
ดูไปดูมะเขือยาวของอาหลวงครับ
โชว์มะเขือหน่อยครับ
นี่ ยาวจริงครับนี่
หาไข่ไม่ได้เลยครับนี่สุ่มเลย หาไข่ไม่ได้เลยครับเนี่ยผมไว้ทำสายพันธุ์มันตัวนี้ผมจะไม่เอากินครับเนี่ย ไว้เป็นพันธุ์ก่อนแล้วก็ค่อยกินตัวตอนหลังว่ามันมีหลายๆลูกค่อยว่ากัน
ลูกยาวมากครับ
สวยนะไม่ได้ฉีดยาเลยครับไม่ได้ฉีดยา
นี่นะครับ
ไม่มียา
ใหญ่มาก
ใช้ปุ๋ยดินเผาพวกนี้ใช้วัสดุพวกเก่าๆ
นุ่นหวานใจอาหลวงนะครับมาขวัญกำลังใจตาเล็กนะครับนี่สวนพอเพียงเรียกโควิด 19อันนี้
ครับ นี่ก็มีถังน้ำผม
มีเอาถังน้ำมาสำหรับ
เอามาจากสวนยางผมข้างในนิดหน่อยครับแต่ก่อนเอาไปไว้ฉีดหญ้าฉีดอะไรแล้วมาช่วงนี้ก็
อ๋อ ช่วงนี้เรางดสารเคมีแล้ว
ไม่ได้ใช้แล้ว งดสารเคมีก็เลยเก็บมาใช้น้ำครับ
ครับผม น้ำก็ใสนะครับนี่น้ำ
ใช้น้ำเนี่ยน้ำไว้รองรับรถผักรถอะไร
อันนี้วางแผนไว้หน้าแล้งนะครับ
นั่นแหละฤดูแล้ง
เราจะได้
นั่น
ใช้บัวรดนะครับผม
ใช่ แล้วก็เดินมาดูบันไดผมสร้างบันไดด้วยครับช่วงนี้เดินขึ้นเดินลง
บันไดครับบันได
เดี๋ยวยังไม่มีป้ายนะครับเดี๋ยวค่อยมีป้ายโชว์
บรรยากาศ ว่าจะ
รอช่วงก่อน
ทำป้ายด้วยนะครับ ดูนะครับดู
มีผักบุ้งเนี่ย
ผักบุ้งก็เริ่มที่จะกินได้แล้วนะเก็บมาม่ากินมาม่าได้แล้วนะครับนี่ผักบุ้งนะผักบุ้ง
เริ่มดีขึ้นครับเริ่มราดน้ำให้มันก็เริ่มดีขึ้น มีมาแวงขมแวงข้มกันเอาไปกินมา
อันนี้มาแว้งขมที่ผมได้ลงคลิปมาก่อนนะครับนี่ อันนี้แก้หวัดแก้เจ็บคออะไรนะครับดีมากเลยนะครับนี่มาแว้งขม
หายโควิดได้เลยครับ
ครับผม บรรเทาฮะบรรเทา นี่บันไดที่ว่านะวันนั้นที่ผมมา
สร้าง บันได
ทำคลิปอยู่นะครับตรงนั้น
ไว้ขึ้นลง ไว้ขึ้นลง เนี่ยมีต้นไม้เล็กๆน้อยๆไว้ปลูกไว้ดูเล่นบ้าง
<coughs>
กินก็มีดูเล่นก็ต้องมีครับ
นุ่น
นี่มันเป็นดอก ข้าวพรรษาที่เขาเรียกครับ ฤดูแล้งมันจะเฉาไปพอฤดูฝนมันก็ขึ้นมา
ครับผม
ผมปลูกจากนี้มาเป็น 4-5 ปีแล้วใส่กระถางไว้ครับแต่มันก็ออกดอกอยู่อย่างนี้ อยู่ตลอดมาว่าปีหนึ่งมันก็ต้องออกดอกรอบหนึ่ง แล้วพอเข้าฤดูแล้งมันก็ จะเปลี่ยนเป็นเหลือแต่ดิน พอเข้าฤดูฝนมันก็ขึ้นต้นขึ้นหน่อมาเหมือนเดิมครับไม้พวกนี้
อันนี้จะดอกพรรษา
นะเข้า พรรษา
มีด่างด้วย
นั่น นี่ด่างนี้ ไม่ใช่ด่างขายได้ครับ <laughs> น่าจะโดนแดดนี่ครับ
มีด่าง
สีขาวๆนั่นแหละ
นี่บันไดก็เอาเศษอิฐเศษกระเบื้องนะครับมา ทำ
มาเสียดายตรงนี้ครับเจ้าทองผมไปแล้ว
อ๋อกล้วยไข่
กล้วยไข่ครับ
กล้วยไข่ที่เคยถ่ายให้ดูครับ
นั่นแหละ วันนั้นโดนฝนเยอะครับ
มันล้ม
ดินมันทรุดลงมาแล้วก็ล้มระเนระนาดผมก็ตัดไปบ่มไว้มันแล้วจะสุกไม่สุกก็ยังไม่รู้ครับ
นี่ หลักฐาน
นั่นเหลือแต่ตอมันครับเนี่ย
<laughs>
เหลือแต่ตอผมก็ขยายแขนงมันใหม่ไปปลูกแล้วนี่ก็เหลือเผื่อว่ามันยังใช้ได้ผมก็เก็บไว้ก่อนครับ
หลักฐานหลักฐาน
นั่นแหละ เผื่อว่ามันขึ้นมาจะได้เอาไปขยายตัวใหม่ มันก็เสียดายเหมือนกันครับเสียดายไม่รู้จะทำไงได้ภัยธรรมชาติครับเราจะไป ซีเรียสก็ไม่ได้จะไปเอาเรื่องเอาราวจากผู้หนึ่งผู้ใดก็ไม่ได้ครับเพราะมันเป็นภัยธรรมชาติเกิดขึ้นมาเองฝนตกดินถล่ม
ครับ นี่บรรยากาศมุมสูง
ถ่ายไปบ้าง
นี่นะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะ ก็ อาหลวง ซดกาแฟนะครับจิบกาแฟแลผักเลยนะครับนี่พาพี่น้อง ดูผักกันนะครับผม
แต่
สวนเตียน
กล้วยไข่ไปแล้วแต่ว่าเล็บมือนางยังอยู่ครับ
แต่ว่า <laughs> นี่
หลังสวนชุมพรนี่ยังอยู่เหมือนเดิมครับนะ
ยัง อยู่นะครับใครที่ต้องการนะครับใครที่อยู่พนมตาขุนนะครับต้องการ
นอ
ที่จะซื้อหน่อนะครับก็สามารถมา
แม่สายพันธุ์มัน
ติดต่อมาได้เลยนะครับเนี่ย
นี่
หลวงบอกว่าขายหน่อละ10 บาทเองนะครับแต่ว่า
ขายราคาถูกๆนะครับ
ก็คงจะประมาณสัก
40-50
10-15 วันนะครับ
15ไปข้างหน้า
15 วันนะครับผม
ก็ได้อยู่
เพราะว่าหน่อเราเพิ่งจะแจกหมด
เพิ่งแจก
<laughs> ไม่ได้ขายนะครับแจกหมด
ไม่ได้ขาย
นะครับเดี๋ยวไปดูน้ำในสระนะครับเพราะว่าฝนที่ตกลงมามันน้ำในสระนี่มีเยอะนะหลวงว่ามีโครงการอยู่
ปลูก ครับ
มีโครงการที่คิดอยู่นะครับว่า จะทำอะไรต่อกับสระนะ
จะเอาปลามาปล่อยไว้ครับ
ดูน้ำไปนะน้ำเยอะ
ปล่อยปลาไว้ดูไว้เล่นไว้เผื่อว่า มันเหลือกินเหลือใช้ก็ค่อยว่ากันเรื่องขายยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเอาแค่ไว้กินก่อน เนี่ยผมก็น้ำมันเริ่มขังนะครับช่วงนี้น้ำมันเริ่มขัง
นี่น้ำนะครับนี่เห็นไหมครับ
ผมก็พยายามตัดตะไคร้ออกเผื่อให้น้ำมันได้สะอาดครับ
สระเห็นไหมครับ เขียว
นั่นแหละ แล้วก็จะปล่อยปลามันจะมีอยู่แล้วก็หอยขมครับหอยขมก็คง
หอยขมนี่ผมเอาไปเลี้ยงแล้ว
แฟนคลับคงจะรู้นะครับ
ครับผม
ต้มกะทิแกงคั่ว
ดู
ภาษาใต้ก็แกงคั่วนะครับแกงคั่วร่อยเองหอยขมไม่ต้องห่วง
ครับ ปวดจุ๊บปวดจุ๊บ <laughs> เดี๋ยวไปดูในคลองหน่อยครับในคลองเพราะว่าหลวงกันลื้อหมดแล้วนะครับ
เวลาจุ๊บจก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 ครับ ครับมีท่าน้ำ
ลื้อเรียบร้อยนะนี่บรรยากาศนะครับก็ลงเผือกลงไรนะครับนี่
นี่พวกเปลือกพวกมันพวกบอนเนี่ยครับสองอย่าง
พื้นที่นะครับเผือก สุราษฎร์เรียกบอลหวานไหม
นี่ไม้นี่อย่าคิดว่าเป็นไม้กางเขนนะครับนี่ผมทำราวต้นมันไว้ครับนี่มีมันหัวอยู่
อ๋ ออันนี้ค้าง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 
มันเริ่มแล้วครับนี่ ยอดมันครับยอดเริ่มขึ้น
อ๋อมันที่ตาร้านให้มาใช่ไหมครับนี่
มันสีม่วงครับเนี่ยพอนี้ผมก็ต้องทำราวให้มันไต่ขึ้นไปครับอีกหน่อยมันโตขึ้น
อ๋อนี่ อ๋อนี่ค้างค้างทำค้าง
ก็ตัดกิ่งไม้มา
โอ้ น้ำใสมากเลยครับในคลอง
นั่นแหละ
ไปนู้นก็ผูกเปลไว้นอน
มีหินลอยอยู่ก้อนผมก็ไปขุดให้มันโชว์ขึ้นมาหน่อย
นะครับ
เนี่ย
อันนี้โผล่มาจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
โผล่อยู่ตรงนี้ครับ ผมก็มาแกวะให้มันออกมันมองเห็นชัดเจนขึ้นครับนี่ก็เป็นมัน
อ๋อ
มะพร้าวน้ำหอมไม่จะหอมไม่หอมผมยังไม่รู้ครับเอามาอยู่ข้างๆไอ้ก้อนหินเลย
อันนู้นผูกเปลผูกเปล
นั่น นี่ไว้นั่งเล่นครับ
ครับผม
ก็เวลาเหนื่อยก็มานั่งพักผ่อน
นะครับ
แต่ก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวเผื่อว่าเสาที่ผมทำมันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เดี๋ยว
อันนี้เสาที่อาหลวงให้ผมไปสองต้นนะครับ
นั่นแหละ เนี่ย
ไออาหลวงเอามาต้นหนึ่งแต่แกเอาต้นที่แบบไม่สวยเหมือนที่ผมเอาไป
นี่ เปที่ผมได้มาก็โครงการมาเรียก็ยังขอบคุณหลายๆอยู่ครับ
ครับผม
แจกให้มาทั้งมุ้งทั้งเปลผมก็เอามานั่งเล่นอยู่เนี่ยครับข้างบ้านผมก็มีตรงนี้ผมก็มีนะครับข้างๆสระ
ก็บ
บ่อน้ำเนี่ย
รรยากาศความสุขหลังเกษียณนะครับ
ใช่ครับ
ลองกอง ลองกองเริ่มจะเหลืองๆแล้วตรงนี้ครับ
เริ่ม
<laughs> เริ่มเหลืองเหลืองเหลือง
ใช่
เริ่มที่จะเหลืองๆแล้วนะครับลองกอง
เริ่มมีสีเปลี่ยนแล้วครับ
ครับนี่
อีกเดือน2 เดือน บางช่อก็เขียวเหมือนอย่างต้น ด้านหลังผมก็เขียวอยู่
นี่เห็นไหมครับลองกองลองกอง
ทีนี้เริ่มออกสีวอนพระแล้วครับเนี่ยออกเหลืองๆแล้ว เป็นสามเณรนะครับตอนนี้เริ่มบวชเป็นิ่สามเณรนะครับ
นี่ เร มนะครับถ้าหากว่าน้ำปลาหวานนี่โอเคแล้วนะครับนี่
ถ้าเผื่อไม่มีอะไรขบเคี้ยวก็พอได้อยู่ครับเอาน้ำปลาเหยาะใส่ถ้วยข้าวแล้วก็ปอกลองกองใส่ลงไปก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ยังได้อยู่ ตาจะสว่างขึ้นนะครับ
มันจะเห็นหรือเปล่านะครับนี่เพราะว่าผมใช้กล้องหน้านะครับ
ใช่ใช่ใช่
ช่างเออช่างแง
กี่เดือน
นี่
ว่าเดือน ได้หรือ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่าเนี่ย ได้ซูมถึงๆนะครับเดี๋ยว ดู เราจะได้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่านี่หลองกอง นี่
เริ่มแล้วเริ่มเป็นสีวอนพระแล้ว
นี่ครับผมนี่เห็นไหมครับเหลืองเหลืองเหลืองเนี่ย
เดี๋ยวอีกหน่อยจะได้หม่ำแล้วครับหม่ำแล้วจับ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 ไปแล้วครับ
นี่
เป็นของธรรมชาติ
นะครับเดี๋ยวให้ดูฮะดู นี่คือลองกองของตาเล็กนะครับสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด-19นะครับรับรองว่า ปลอดสารพิษ1,000,000%ครับเพราะว่าเราไม่ได้ให้อะไรเลยนะครับ
นั่น ใช่ ดูเลยครับนั่น ไม่ใช่ว่าของ
นี่อันนี้ดูไม่ถึงนะครับดูไม่ถึง
ไม่ใช่ของตุ๊กตานะครับของจริงนะครับเนี่ยไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับลอกเลียนแบบก็ไม่มีของจริงๆครับ
ครับผม ครับนี่ช่อสวยมากเลยครับปีนี้ช่อสวยมาก
ลองกองหวานนะครับ มาจากอะไรมาจากใต้
นี่ ตันหยงมัด
มาทางใต้
แต่ว่ามาปลูกที่บางหมานนะครับนี่
ที่ผมก็ไปซื้อสายพันธุ์มาจาก กิโลเมตร64สมัยก่อนก็
ครับผม
ใต้อยู่ใต้ตาขุนเลย
เริ่
เนื้อ
มที่จะจุบจิบจุบจิบได้แล้วนะครับนี่แต่ว่ามันยังเปรี้ยวอยู่นะครับนี่ลองกอง
ครับ นก
โอเคนะครับ หลวงมีอะไรจะฝากหรือเปล่าครับเดี๋ยวให้ฝากอะไรเผื่อแฟนคลับหน่อยนะครับผม
ก็ฝาก แฟนคลับพี่น้องแล้วก็ยัง
มืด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 เดี๋ยว
ก็ต้องการให้มีกำลังใจกับช่องของหนุ่มพูลสวัสดิ์เหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ
นะครับผมโอเคครับ
ผมก็ไม่มีอะไรจะฝากก็ฝากกันเดิมๆอยู่กันนานๆแล้วก็คิดกันน้อยๆแต่ต้องอยู่กันให้นานแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดไปก็แล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ช่วงนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าการทำงานติดมืออยู่บางทีพูดอาจจะติดขัดไปมั่งนิดๆหน่อยๆ
บางทีเราคิดนู่นคิดนี่ครับ
ผมก็เหนื่อยอยู่แต่ก็ขอขอบคุณ
ผมมาก็ไม่ได้ตั้งใจบางทีคือแบบมาถึงเอาเลย
เหนื่อย
ไม่ได้เตรียมการมาก่อน
ยังไงก็ตามแต่กำลังใจพี่น้องถ้าให้กำลังใจช่วยเชียร์ช่วยไลค์ผมก็หายเหนื่อยทันทีครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับสวัสดีคร
ครับผม คัรับผมขอบคุณอาหลวงนะครับสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด-19
บ
นะครับแอดบางหมานคันทรี
นุ่มละเอาไปมั่งแล้ว
นะครับเขาสกเมืองคนดีนะครับมีคุณครูผมจาก หาดใหญ่นะครับคุณครู ถามว่าบางหมานอยู่ไหนนะครับก็อยู่ที่เขาสกเขาสกก็อยู่ที่อำเภอพนมนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับใครที่ อยากจะมาเที่ยวอะไรก็ นะครับเดี๋ยวโควิดซาค่อยว่ากันนะครับผม
ต้อนรับจริงๆครับกาแฟมีกินมีใช้บอกได้เลยกาแฟบ้านๆต้มน้ำร้อนกับไฟไม้บอกเลยธรรมชาติเลย
ครับผม เดี๋ยวก็นั่งจิบกาแฟกับอาหลวงต่อนะครับ นี่ สระ นะครับอาหลวงว่าจะไปหาพันธุ์ปลาดุกอะไรมาเลี้ยงนะครับผมก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจด้วยนะครับผมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยวิถีชนคนพ่อสวนนะครับเรา จะกลับมาจะเจอกัน ใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งดื่มกาแฟกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับผมบรรยากาศยามเย็นฝนก็ทำท่าจะตกด้วย นะครับ วันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยๆนะครับ เมื่อวานไปทำเสาเปลนะครับ เดี๋ยวก็จะไปถ่ายทำให้ดูนะครับว่า
ไม่ผมป้าน้องปัดเลยน้อง
เปลที่ผมทำนั่นเป็นไงบ้างนะครับ ที่มุมพักผ่อนผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มาน้องปัด
คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
ใจช่วยมันมีภาพเปลี่ยนแปลงไงนี่
นี่น้ำ เมื่อวานเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าวันนี้น้ำมันลดเร็วนะครับลดเร็วมาก ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ